สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งที่เข้าสู่รายการ Living Life ครับ ผมศาสนาจารย์ศาสวัตร มูลสถานครับศิษยาภิบาลฝ่ายคริสเตียนศึกษาคริสตจักรซีโอนครับ ที่จะนำทุกท่านเข้าสู่การศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ในวันนี้จากพระธรรม 1 ซามูเอลบทที่ 10 ข้อ 1 ถึง 16 ครับ
1 ซามูเอลบทที่ 10 ข้อ 1 ถึง 16
แล้วซามูเอลก็หยิบขวดน้ำมันเทลงบนศีรษะของซาอูลและจูบท่านแล้วกล่าวว่าพระยาเวห์ทรงเจิมท่านไว้ให้เป็นผู้นำเหนือมรดกของพระองค์แล้วไม่ใช่หรือเมื่อท่านไปจากข้าพเจ้าวันนี้ท่านจะพบชายสองคนริมที่ฝังศพของนางราเชล ในเขตแดนเบนยามินที่เซลซาและเขาทั้งสองจะบอกท่านว่าฝูงลาซึ่งท่านไปหานั้นพบแล้วนี่แน่ ขณะนี้บิดาของท่านเลิกกังวลเรื่องฝูงลาแล้วและร้อนใจเรื่องของพวกท่านกล่าวว่า เราจะทำอย่างไรเรื่องบุตรชายของเราดี และท่านจะผ่านที่นั่นไปถึงต้นโอ๊กตำบลทาโบ ที่นั่นชายสามคนซึ่งกำลังขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าที่เบธเอลจะพบท่านคนหนึ่งแบกลูกแพะ3ตัว อีกคนหนึ่งถือขนมปัง3ก้อน และอีกคนหนึ่ง ถือถุงหนังเหล้าองุ่นถุงหนึ่ง พวกเขาจะทักทายท่านและมอบขนมปังให้ท่าน2ก้อน ซึ่งท่านจะรับจากมือของพวกเขาต่อจากนั้นท่านจะมาถึงกิเบอัตเอโลฮิม ที่นั่นมีกองทหารรักษาการของพวกฟิลิสเตียเมื่อท่านมาถึงเมืองนั้นท่านจะพบผู้เผยพระวจนะหมู่หนึ่งกำลังลงมาจากปูชนียสถานสูงถือพิณใหญ่รมนา ปี่พิณเขาคู่นำหน้ามากำลังเผยพระวจนะอยู่ แล้วพระวิญญาณของพระยาเวห์จะทรงสวมทับท่านและท่านจะเผยพระวจนะกับคนเหล่านั้น ท่านจะถูกเปลี่ยนเป็นคนละคน เมื่อหมายสำคัญเหล่านี้เกิดแก่ท่านแล้วจงทำอะไรตามแต่มีโอกาสเถิด เพราะพระเจ้าสถิตกับท่าน และท่านจงลงไปที่กิลกาลก่อนข้าพเจ้าและดูเถิด ข้าพเจ้าจะลงมาหาท่านเพื่อถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และถวายสัตว์เป็นเครื่องสันติบูชา ท่านจงคอยอยู่ที่นั่น7 วันจนข้าพเจ้ามาหาท่านและบอกให้ท่านรู้ว่าท่านควรทำอะไร เมื่อซาอูลหันหลังไปจากซามูเอลพระเจ้าทรงเปลี่ยนจิตใจของซาอูลเป็นอีกแบบและหมายสำคัญเหล่านี้ทั้งหมด เกิดขึ้นในวันนั้น เมื่อเขาทั้งสองมาถึงเมืองกิเบอานี่แน่ผู้เผยพระวจนะหมู่หนึ่งมาพบกับท่าน และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสวมทับท่าน และท่านก็เผยพระวจนะอยู่ในหมู่พวกเขา และเมื่อคนทั้งปวงที่รู้จักท่านมาก่อนเห็นท่านเผยพระวจนะอยู่กับพวกผู้เผยพระวจนะประชาชนเหล่านั้นก็พูดกันและกันว่าอะไรหนอเกิดขึ้นแก่บุตรชายของคีสซาอูลอยู่ในจำพวกผู้เผยพระวจนะด้วยหรือ ชายคนหนึ่งที่อยู่ที่นั่นตอบว่าและบิดาของพวกเขาคือใคร ดังนั้นจึงเป็นคำภาษิตว่าซาอูลอยู่ในจำพวกผู้เผยพระวจนะด้วยหรือ เมื่อท่านเผยพระวจนะเสร็จแล้วท่านก็มายังปูชนียสถานสูง ลุงของซาอูลจึงถามซาอูลกับคนใช้ว่าพวกเจ้าไปไหนมาและเขาตอบว่าไปหาลา และเมื่อเราเห็นว่าเราไม่พบลานั้นแล้วเราจึงไปหาซามูเอล ลุงของซาอูลกล่าวว่า ซามูเอลบอกอะไรแก่เจ้าบ้างขอเล่าให้ฟัง และซาอูลตอบลุงของเขาว่า ท่านบอกเราชัดเจนว่าพบลาแล้ว แต่เรื่องราวที่เกี่ยวกับราชอาณาจักรซึ่งซามูเอลกล่าวถึงนั้น ท่านไม่ได้บอกสิ่งใดเลย
ครับผมพระวจนะของพระเจ้าในที่เราได้ศึกษานะครับในวันนี้เป็นการพูดถึงเรื่องของซาอูลนะครับที่เขาได้รับใช้พระเจ้านะครับเรื่องราวของพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยดำเนินต่อไปโดยที่ซามูเอลได้บอกกับซาอูลว่าพระเจ้าทรงให้ซาอูลได้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลนะครับแล้วจะมีการเจิมตั้งท่านให้เป็นผู้นำของอิสราเอลอย่างเป็นทางการเพื่อจะให้ประชาชนได้รู้ว่าเขามีกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์เหมือนกับประเทศที่อยู่รอบๆข้างเขาแล้วนะครับ ซามูเอลเองเนี่ยได้ให้หมายสำคัญกับซาอูลที่ท่านจะต้องเจอและยืนยันว่าพระเจ้าจะให้ซาอูลนะครับ ได้รับใช้พระเจ้าในตำแหน่งกษัตริย์จริงๆนะครับและเมื่อซาอูลเดินทางไปซาอูลเองก็ได้พบกับสิ่งที่ซามูเอลได้บอกนะครับว่ามีอะไรบ้างสิ่งใดบ้างจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นจึงเป็นการยืนยันว่าพระเจ้าทรงนำชีวิตของซาอูลจริงๆนะครับในสิ่งที่ท่านพบในสิ่งที่ท่านเห็นนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยจินตนาการมันไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยความต้องการของท่านแต่เป็นแผนการของพระเจ้าแห่งการทรงสำแดงของพระเจ้านะครับเมื่อพระเจ้าจะใช้พระเจ้าจะสำแดงงานของพระองค์จะสำแดงวิธีการของพระองค์และยืนยันในการใช้เราในงานของพระเจ้านะครับเช่นเดียวกันเหมือนกับซามูเอลในตอนนี้ที่บอกกับซาอูลว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับและจะเป็นไปตามนั้นในสิ่งที่พระเจ้าจะทรงใช้ เมื่อสิ่ง ที่ได้พูดนั้นเกิดขึ้นนะครับเป็นคำถามเป็นสิ่งที่น่าแปลกก็คือว่าซาอูลเนี่ยเป็นผู้เผยพระวจนะด้วยหรือทำไมคนหลายคนสงสัยและมีคำถามนี้นะครับ มีหลายหลายคนที่เคยรู้จักซาอูลมาก่อนมีหลายหลายคนที่เคยดำเนินชีวิตกับซาอูลมาก่อนนะครับ ก็มีคำถามว่าเอ๊ะซาอูลเองไม่น่าจะอยู่ใน ท่ามกลางผู้เผยพระวจนะหรือซาอูลเองไม่น่าจะเป็นคนที่เผยพระวจนะเองนะครับ แต่นั่นเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่พระเจ้าได้บอกแล้วว่าพระเจ้าจะใช้ซาอูลและให้ซาอูลนั้นเป็นคนของพระเจ้า นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เน้นเรื่องการอัศจรรย์ไม่ใช่เน้นเรื่องของความเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้แต่เป็นหมายสำคัญที่บอกว่าซาอูลนั้นเป็นคนรับใช้ของพระเจ้าที่พระเจ้าจะใช้ท่านเพื่อจะนำคนอิสราเอลในโอกาสต่อไปข้างหน้า จากพระชนะของพระเจ้าในเรื่องราวชีวิตของซาอูลที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเราจะได้รับบทเรียนว่า พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตและวิธีคิดของเราได้ เราอาจจะวางแผนเราอาจจะคิดเราอาจจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับออกมาอย่างดี แต่พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีกว่า เพื่อให้เกิดสิ่งที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะยอมให้เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนหรือทรงใช้เราหรือไม่ บางคนอาจจะไม่อยากรับใช้พระเจ้าบางคนอาจจะอยากมาแค่นมัสการเฉยๆในวันอาทิตย์ แต่พระเจ้าปรารถนาจะให้ท่าน ไม่อยากให้ท่านเป็นคริสเตียนหรือผู้เชื่อที่อยู่เฉยๆแต่อยากให้ท่านเป็นคริสเตียนและผู้เชื่อที่กระตือรือร้นในการที่จะรับใช้พระเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นกับซาอูลนะครับนำมาซึ่งความสงสัยเหมือนกัน ซาอูลเปลี่ยนไปคนที่เคยรู้จักท่านก็สงสัยว่าอะไรเกิดขึ้น นะครับในสายตาของมนุษย์จะมองและมีข้อสงสัยหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเราทั้งในทางที่ดีและในทางที่ไม่ดีนะครับก็ เป็นสิ่งที่ บอกกับเราว่าในขณะที่เรารับใช้พระเจ้าเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีคนเห็นด้วยมีคนไม่เห็นด้วย นะครับแต่ขอให้เราที่จะมั่นคงและเข้มแข็งในการรับใช้พระเจ้าเพราะพระองค์ได้แสดงหมายสำคัญให้กับเราไว้แล้วเมื่อเราจะรับใช้พระองค์นะครับเพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าเตือนเราจากพระวจนะของพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนคนได้โดยเฉพาะจิตใจและความคิดของคนเรา นะครับ พระองค์เปลี่ยนได้ พระองค์จะทรงสามารถเปลี่ยนและให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้ นะครับสิ่งต่อมาคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับซาอูลคือว่า ท่านต้องเป็นคนของพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้า นะครับพระเจ้าทรงให้พระวิญญาณของพระเจ้ามาสวมทับชีวิตของซาอูลเมื่อท่านเผยพระวจนะเมื่อท่านกล่าวพระคำของพระเจ้านะครับเพื่อท่านจะทำงานของพระเจ้าอย่างเกิดผลได้รับการรับรองได้รับการยืนยันจากพระเจ้านะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตวิญญาณของตนเองนะครับที่ จะเชื่อฟังพระเจ้าที่จะอยู่ในหนทางของพระเจ้า เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราจะทำงานของพระเจ้าให้เราตระหนักว่าเราเป็นคนของพระเจ้า เราเป็นคนรับใช้ของพระเจ้าเราเป็นคนงานของพระเจ้าและงานที่เราทำให้กับพระเจ้าเนี่ย เราถวายเกียรติให้กับพระองค์นะครับเราไม่ได้ทำแล้วก็ยกย่องตัวเองขึ้นแต่เราทำเพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรติ วันนี้ถ้าเราได้ นะครับ ให้งานของพระเจ้าที่พระองค์ใช้เราให้เกิดผลนะครับเราต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจากข้างในเปลี่ยนแปลงจากชีวิตเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงการกระทำเราหลายๆอย่างนะครับ แน่นอนครับเราเปลี่ยนแปลงตัวเองยากเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ลำบาก แต่ขอให้พระเจ้าเปลี่ยนเราครับพระองค์ทรงสามารถเปลี่ยนเราได้ให้เราเป็นคนของพระเจ้า แต่คนของพระเจ้าเนี่ยต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ นะครับ ลักษณะของคนของพระเจ้าคือต้องซื่อสัตย์ต้องเชื่อฟังนะครับต้องทำตามทำงานของพระเจ้าให้เกิดผลและอยู่ในวิธีการของพระองค์นะครับไม่อยู่ในวิธีการ ของตนเองนะครับหรือทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อพระเจ้านะครับ เรามีหน้าที่เหมือนเวลาที่เราอยู่ที่บ้านนะครับเราอยู่ที่บ้านเรามีหน้าที่แต่ละคนก็มีหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกก็มีหน้าที่ต่างๆในการทำให้บ้านมีความสุขนะครับแต่ละคนอาจจะแยกย้ายกันไป ตอนเย็นก็กลับมาวันหยุดก็ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่ร่วมกันแต่ละคนก็ต้องมีหน้าที่ของตนเองแต่ว่าแต่ละหน้าที่นั้นแหละทำให้เราได้มีความสุขร่วมกัน เช่นเดียวกันเมื่อเราอยู่ในคริสตจักรแต่ละคนมีหน้าที่ที่จะดูแลต่างๆและที่สำคัญก็คือหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยทำให้สมาชิกทำให้พี่น้องทำให้ผู้เชื่อทำให้คริสตจักรของพระเจ้ามีความสุขมีสันติสุขกับหน้าที่ ที่แต่ละคนได้ทำร่วมกัน นะครับ พี่น้องครับเมื่อเราอยู่ในคริสตจักรของพระองค์นะครับเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเพื่อเราจะรับใช้พระองค์เพราะเราเป็นคนของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกเราไว้แล้ว นะครับขอพระเจ้าอวยพรท่านในวันนี้นะครับที่จะตั้งใจในการรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผลนะครับและอย่าลืมนะครับว่าเราเป็นคนของพระเจ้าที่จะต้องรับใช้พระเจ้าอย่างซื่อสัตย์เพื่อถวายเกียรติให้กับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในการรับใช้ตลอดไปด้วยครับ